โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับ เปิดตัวเลนส์ที่ผมจะลงขายไว้ให้ดูนะครับ คือเลนส์ตัวนี้นะครับมันคือตัว 16 1650 นะครับ ตัว กันสั่นเวอร์ชัน2นะครับ ตัวนี้เดิมทีมันติดกับพวกตระกูล XA นะครับ ตั้งแต่ผมน่าจะเป็น XA2 มั้งขึ้นมานะครับ จนมาถึง XA5 เนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้ XA5 เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น body อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว 1545 แต่วันนี้ผมเอา นะครับตัวเนี้ย 1650 มาใส่ลองให้ดูเฉยว่าเลนส์ที่ผมจะ วางขายเนี่ยนะครับ มันใช้งานได้จริงไหม เริ่มต้นเราลองเปิดดูก่อนเลยครับว่า ตัวเลนส์เนี่ยมันสามารถที่จะ ถ่ายได้ไหมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผม flip จอออกมาเนื่องจากนี้นะครับ ผมอยู่ที่ร้านนะสถานที่มันอาจจะจำกัดนะครับ สมมติว่าผมโฟกัส นะครับโฟกัสเข้านะโฟกัสเข้า นะครับซูมอะไรได้ปกติเลยเนี่ยนะครับซูมเข้าซูมออกนะครับ จริงๆเลนส์ตัวนี้ผม รู้สึกว่าผมชอบนะสำหรับในเลนส์ซูมผมชอบซูม manual ครับเนี่ยระยะมันใกล้เกินไปนะครับเราซูม 50 มิลเนี่ยมันไม่สามารถโฟกัสได้ นะพอเราเอาโฟกัสออกมาเหลือที่ 16 มิลก็ นะครับโฟกัสได้ปกตินะ ผมตั้งเป็นโหมด A แล้วกันเนาะสีแสงมันจะได้ body ที่เราทดสอบตอนนี้นะครับผมใช้ XA5 นะ XA5 ยืมมาใส่ก่อน นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะลองซูมอีกรอบหนึ่งดูภาพนะครับ ซูมวัตถุมันอาจจะอยู่ใกล้เกินไปนะครับ มันจะโฟกัสไม่ได้นะ ต้องถอยมาเห็นไหมครับโฟกัสเข้าแล้ว ลองซูมออกมานะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ วันนี้ผมลงขายไม่แพงด้วยนะ เพราะว่าผมจะสมทบไป คือผมมาใช้เลนส์ fix จนมันชินอะ แต่ถ้าคนที่เล่นเลนส์ซูมจริงๆ บ่อยๆ ก็จะถนัดเลนส์ซูมนะครับ แต่ผมชินกับไอ้เจ้าเลนส์ fix ไปแล้วอ่ะ ผมเลยว่าจะขายไปเอาตัว 18 f2 นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าตัวนี้มันใช้งานได้ดีขนาดนี้ครับ โดยรวมนะครับ ตัวนี้ผมลืมบอกนะว่า มันมี hood ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ผมถือมือเดียว <laughs> ถือมือเดียวไม่ถนัดใส่นะครับเดี๋ยว ปกติไม่ค่อยได้ใช้ hood ด้วยนะครับ คือ ถ้า hood มันนี่ครับใส่เข้าไปก็จะเป็นนี่ครับ ครบเซตเลยนะครับ 1650 นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าใครสนใจก็ นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ